กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tunwa CardFight ครับ คลิปนี้มาอยู่กับการรีวิวบัดดี้ไฟท์ SUB05 นะครับ เป็น-1นะครับ กล่องของDragon World นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าในกล่องเนี่ยมันมีการ์ดอะไรมาบ้างนะครับ ก็ใครที่ชอบสายมังกรสุริยัน พวก กองทัพจักรพรรดิสายฟ้านะครับ การ์ดชุดเสริมมันก็จะมีมาให้เนาะ รายละเอียดสินค้าในกล่องก็จะมี QR code ให้ดูได้ตรงนี้นะครับ ลิงก์ต่างๆก็จะมี YouTube แล้วก็พวกวิดีโอสอนเล่นนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่า ในกล่องมันให้การ์ดอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็งัดมันออกมา ทุกครั้งที่เราซื้อนะครับ เราต้องเช็คดูด้วยว่า มันมีซีลหลังกล่องแบบนี้ไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็ลอง ส่งเคลมนะครับผม ก่อนวิธีแกะก็ดึง เจ้าสติกเกอร์แดงๆนี้ออกก่อนครับ ทีนี้เราแปะคืนมันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ แปะให้เนียนยังไงก็ไม่ได้นะครับ เพราะเคยลองแล้ว เราดึงแนวตั้งออกแล้วก็ดึงแนวนอนลง ใบสุดท้ายจะเป็น พวก ช่องทางนะครับ มันก็จะไม่ใช่การ์ดสุ่มนะ จะทิ้งไป ใบสุ่มมันคือใบนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาดูกันเลยว่าเราจะได้การ์ดอะไร <laughs> อยากได้รำนะ แต่ว่าได้ใบนี้ก็ไม่เป็นไร เก็บไว้นะครับ เผื่อได้ใช้ เป็น Miller Hero J James Cone Origin Cloak ชื่อยาวจัด โอเค เดี๋ยว เราจะเอาคุณเจมส์โคนมาตั้งหล่อๆไว้ตรงนี้ ใบแรกนะครับ เป็นฟอยล์หน้ากล่องนะ ผมก็ แอบอยากเล่นสายนี้เหมือนกันนะ เป็นมังกรสุริยัน เทพสุริยันผู้สูงเทียมฟ้าบาลดากอนนะครับ คอคอสใจหนึ่งเกตและนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่โซ่ของการ์ดนี้ มี skill counter act ครับ เบาสุดยอดไปเลยเบา call monster ที่มีไซส์2หรือสูงกว่า ที่มีติดชื่อบาลดากอนหรือบาโซเล่จากช่อง drop นะครับ วางทับ การนี้โดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับ เป็น once more turn ความเสียหาย จากความสามารถของ monster มังกรสุริยันที่มีการ์ดนี้ใน soul จะไม่โดนลดนะครับผม เป็นฟอยล์หน้ากล่องนะ เงาเงามันสวยเลย ไปต่อมาครับ อันนี้ก็เป็นของเสริมชุด5เขา ราชามังกร5เขาสูงเทียมฟ้ามุกเกนดำ มี skill โอมิลอดนะครับ โอมิลอดก็ใส่ในวัวไหนก็ได้นะครับ ที่ถ้ามันไม่ใช่วัวของมันก็ใส่ได้ใบเดียว กล้องไม่โฟกัสเทคแฮะ เดี๋ยวอ่านเทคให้ฟังก็ได้ครับ เทคก็คือจ่าย2 gauge แล้วก็นำการ์ดเวลสุดจากกอง2ใบเข้า soul เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายทำลายการ์ด1ใบบนสนามคู่แข่งครับผม แล้วก็ เมื่อการนี้ทำการ link attack กับเรา การโจมตีนั้นจะไม่สามารถถูกยกเลิกได้ และ ความเสียหายไม่ถูกลดลงนะครับ ก็จะมาเน้นการ link attack นะ จะได้ไม่โดนตัด wave นะครับ แล้วก็ สายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ไม่ใช่สิ เป็นความสัมพันธ์อันเหนียวแน่นนะครับ เมื่อพลังชีวิตเรากลายเป็น0ก็ถอดโซ่1ใบพลังชีวิตเราจะกลายเป็น1นะครับ บอกเลยว่า ความสามารถด้านล่างนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ ถ้าเจอไม้ตายที่มันห้ามฟื้นฟูเลือด ใบต่อมาครับผมเป็นตัว ราชามังกรผู้พิชิตสูงเทียมฟ้า Bus the Infinity นะครับ skill call cost ครับนำ monster กองทัพจากวัดสายฟ้าบนสนามเรา1ใบเนี่ยเข้าสู่ soul แล้วก็จ่าย2 gauge มีเป็น skill Counter Act หากใน turn นี้เราทำการโจมตี3ครั้งหรือมากกว่า call การ์ดนี้จากบนมือวางทับ monster กองทัพจากวัดสายฟ้าเราโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้โจมตีหาก drop เรามี monster กองทัพจักรวรรดิสายฟ้าที่ชื่อแตกต่างกัน3ใบขึ้นไป ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน2ใบนะครับ หากเรามีพลังชีวิต6หรือต่ำกว่ายิงคู่แข่ง2 life นะครับ ตีได้3ครั้งนะครับ มี soul guard แต่ว่าไม่เห็นจะ infinity เลย ช่างมัน ใบต่อมาครับมังกรอัศวิน5เขามิซารุ SD skill ครับ หากเรามีมังกรกอเหล็ก ใบอื่นที่ไซส์เดิมเป็น2หรือสูงกว่าในสนาม ไซส์ของการนี้ลดลง2 skill ครับ ประกายแห่งดาบมารเมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย หากเรามี monster ที่มีคำว่าดำอยู่ในชื่อการ์ด บนสนามจั่ว2ใบนะครับ เป็น one more turn เป็นแล้วก็ skill Counter Act ครับ ในระหว่าง Attack Phase ของทั้งสองฝ่าย เลือกมังกรก่อเหล็กบนสนามเรา1ใบ จนจบ turn นี้การนั้นได้รับ Power Defense บวก 5,000 แล้วก็ ฟื้นได้รับเพิ่ม1 cri นะครับ แล้วก็เราจะได้เจ็บ1เลือด ก็ combo ของ5เขาก็จะเป็นการเจ็บเลือดเพื่อเด้ง skill นะครับ skill บอกเลยว่าเด้งรัวๆ ใบต่อมาครับ มือขวาของราชันมังกรผู้พิชิต เซนโฮลิซอส ไลนิ่งเฟรนเชอร์นะครับ call cost จ่ายพลังชีวิต1หน่วย แล้วก็นำ top deck เข้า soul หากบนสนามเรามี monster ที่มีคำว่า Blast นะครับ ไซส์ของตัวเนี้ยลดลง 2 หากใน drop มี monster กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าที่ชื่อต่างกัน 3 ใบขึ้นไป การ์ดนี้ได้รับ power 10,000 defense 10,000 นะครับ หากเรามี 6 ใบหรือมากกว่า การ์ดนี้เพิ่ม 2 cri และ triple attack นะครับ ใส่นะครับผม อันนี้ใบต่อมาครับ เป็นอัศวินแห่งสายฟ้านะครับ ก็มีของเสริมมาให้นะ ว่ามี skill call cost วางทับการ์ดนี้ วางทับ monster ที่มีคำว่าอัศวินแห่งสายฟ้า ในชื่อการ์ดบนสนาม1ใบ แล้วก็จ่าย1 gauge นะครับ มี skill counteract เป็นกดใช้นะ ใน turn นี้ monster บนสนามเราทำการ move call การ์ดนี้จากบนมือโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับ โคตรเก่ง โคตรดี เพิ่ม wave ได้นะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามด้วยความสามารถของการ์ดนะครับ หรือทำการ move ทำลายการ์ดบนสนามไม่เกิน2ใบ แล้วก็จั่ว2นะครับใบต่อมาครับผม มังกรอัศวิน5เขา ฟาโด SD skill ครับ call การ์ดนี้ได้หากบนสนามเรามีการ์ดที่มีคำว่า5เขาในชื่อการ์ดนะครับ ก็ต้องมีเพื่อนก่อนนะ ถึงจะ call ได้ skill ครับ counteract ในระหว่าง turn นี้เลือก monster มังกรกอเหล็กบนสนามเรา1ใบนะครับ นำการ์ดนี้เข้าสู่ soul ของการ์ดนั้น และก็ถ้าทำนะครับ stand การ์ดนั้น พลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย1หน่วย หากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ monster มังกรกอเหล็ก soul ของการ์ดนั้นไม่สามารถถูกถอดได้ความสามารถของการ์ดนั้น และการ์ดนี้จะไม่ถูกยกเลิกด้วยความสามารถนะครับ เอามาเพิ่มความแข็งแรงของห้าเขาที่มันยังขาดอยู่นะครับ โคตรดีเลย ใบต่อมาครับ เป็นไข่ของเบ้า มีชื่อว่าไข่แห่งเทพสุริยันบาลดากอน เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนะครับนำ monster size 2หรือสูงกว่า ที่มีคำว่าบาลดากอนหรือบอลโซเล่จากกองการ์ดเราไม่เกิน1ใบลง drop นะครับ แล้วก็สับกองการ์ดเป็น skill กดใช้ครับ act นำการ์ดนี้บนสนามเข้าสู่ soul ของ monster ที่ไซส์2หรือสูงกว่าที่ติดบาลดากอนหรือบอลโซเล่ในชื่อการ์ดนะครับ แล้วก็จั่ว1ใบมังกรสุริยันที่มีการ์ดนี้ใน soul ไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกถอด soul ด้วยความสามารถนะครับ ก็เอามาเพิ่มความเหนียวนะ ไปต่อมาเป็น monster ไม้ตายนะครับผม นานๆทีจะได้เห็นนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่า HUB 05แม่ง monster ไม้ตายเต็มเลย นะครับ มีทุกกล่องอะ วางทับ monster มังกรสุริยันบนสนามเรา1ใบ แล้วก็จ่าย2 gauge นะครับ เป็น call cost เมื่อการนี้ link attack กับ item มังกรสุริยัน ทิ้ง gauge คู่แข่ง1ใบ และยิงคู่แข่ง1 life นะครับ counteract หากเราสวมใส่ item มังกรสุริยัน จ่าย1 gauge stand การ์ดนี้นะครับ บอกเลยว่าเหลากันรัวๆเหลาจนตายกันเลยทีเดียว gauge คู่แข่งก็ไม่ต้องมี นะครับ บอกเลยว่าถ้าคู่แข่งเจอลอตโวก็น่าจะหวั่นๆอยู่นะครับ เพราะจะไม่มี gauge ใช้เอา ใบต่อมาครับผม โคตรเท่ผมชอบ art ใบนี้มากเลยนะ เป็น Dragon Force กระสุนสุริยัน มีเงื่อนไขการปลดปล่อยนะครับ เราต้องมี monster บาลดากอนหรือบาลโซเล่ ในชื่อการ์ดที่เป็นไซส์2หรือสูงกว่าอยู่บนสนามเท่านั้นนะ การ์ดนี้ไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ แล้วก็ความสามารถของการ์ดนี้ไม่ถูกยกเลิกโดยความสามารถการ์ดนะครับ เมื่อการ์ดนี้ link attack กับมังกรสุริยันใบอื่น stand นะครับ การ์ดนี้ เมื่อเริ่มต้น Final Phase ของเรา stand การ์ดนี้แล้วก็ตีได้ใน Final Phase นะครับ มี Penetrate บอกเลยว่า ไม่ต้องกลัวการตีเดียวๆ แล้วจะโดนตัด phase นะครับ โคตรดี ใบต่อมาครับ ดาบราชันผู้พิชิตสถานสวรรค์ แบล็กซัมบ้า มี Equip Cost เจ็บใจหนึ่ง gauge เจ็บแล้วก็จ่ายพลังชีวิตหน่วยหนึ่งนะครับ หาก บนสนามของเรามี monster ที่มีคำว่าบัตในชื่อการ์ดกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าทุกใบบนสนามเราจะไม่ถูกกลับขึ้นมือ ไม่ถูกยกเลิกความสามารถโดยความสามารถการ์ดคู่แข่งได้นะครับเอามาเพิ่มความเหนียวบอร์ดอีกแล้ว ไอการ์ด ไอความสามารถที่ deck เก่าๆมันขาดไปก็บอกเลยว่าซื้อชุดนี้ไปเสริม ก็ บอกเลยว่า มันก็จะสู้กับ deck ภาคชินได้นะครับ ที่แม่งยิงบอร์ดยิงพลังชีวิตนะเด้งกลับขึ้นมืออะไรอย่างนี้ครับ ครับเป็น item ใหม่ของข้าเขา Equip Cost นะครับ นำการ์ดที่มีคำว่ามังกรหรือ dragon ในคุณลักษณะช่อง drop 2ใบ เข้าสู่ soul ของการ์ดนี้แล้วก็จ่าย1 gauge นะครับ การ์ดนี้โจมตีได้หากมีมังกรเกราะเหล็กในช่องกลางนะ แล้วก็เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย ที่ไม่ได้มาจากการโจมตีนะครับ เราฮิว2จะเป็นติด one more turn นะครับผมบอกเลยว่ามันก็จะดีกว่า ดาบใบเก่าอยู่ตรงที่มันได้เด้ง2เลือดนะครับ แต่จะหายไปที่ gauge กับจั่วจะไม่มีนะครับ มี counteract นำการ์ดจากช่อง drop ไม่เกิน1ใบเข้าสู่ soul ของ monster มังกรเกราะเหล็กบนสนามเรา 1ใบนะครับ แล้วก็พลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย เป็นใบปั๊ม soul ติด one more turn นะ แต่เป็นเคาน์เตอร์นะครับ คอแห้ง อันนี้เป็น Buddy Gandis นะครับ เดี๋ยวจะอ่าน skill ที่มันเฉพาะน่าสนใจดีกว่า รู้สึกว่าเริ่มจะเจ็บคอไม่ไหวแล้ว อันนี้เป็นThunder X Away ครับ ถ้าใช้ Overturn ไปแล้วก็ ฮิว3จั่ว3นะครับ จะคล้ายๆกับ Star เป็นการ์ดการตื่นของผลึกสวรรค์ที่ชาร์จ3จั่ว3นะครับ แต่ของดราก้อนจะเป็นฮิว ดาโกไฟครับ ดาบแห่งห้าเขากระบวนท่าเพลิงคราม ใช่ไหม ใช่เพลิงคราม Sunshine Power Charge มังกรภักดีไฟแฟงดากอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของรีมาให้นะครับ หากเรามี monster มังกรสุริยันที่มีไซส์3ไซส์ของการนี้จะลดลง1นะครับผม เอามาเล่นคู่กับเบลโซเล่ก็ได้ เล่นคู่กับเบลก็ดี เบลจะพยายามเบา แล้วก็แฟกดากอนโวครับ อันนี้เป็นใบที่สุ่มได้หลังกล่องนะครับผม แต่ของฮีโร่โวผมอ่านให้แค่ชื่อแล้วกันนะ เพราะว่า skill แม่งยาวมาก อ่านก็ยากนะ คือมันก็ส่งก็เป็นฮีโร่นั่นแหละ มิลเลอร์ฮีโร่เจเจมโคนออริจินโคลกนะครับ เป็นคุณเจมโคนนะ แม่งเท่มากอะฮีโร่ คือแบบ มันก็ เมื่อก่อนมันก็จะเป็น คุณเป็นตัวละครเจเจเนซิสเนาะที่ใช้แต่ monster ไม้ตายนะครับ ก็ buddy มันก็จะเป็นตัวอาวุธรอบแบบจรอนเจมโคนนะมันก็ลง Impact Call รัวๆเลย บอกเลยว่า deck ในภาคที่มันดีด้วยกันมันก็ลงไม่ได้เหมือนกันเนาะ ไปต่อมาครับเป็นมิลเลอร์ฮีโร่มุคุโรอินฟินิตี้ เดดเพลสนะครับ ไม่ติด5ไม่ติดเป็นโอมิลอดติดนะครับ ลืมดู มีติดโอมิลอดนะ ดีเลย มิลเลอร์ฮีโร่เบลเซอร์ฟิลเบลเซอร์ชายนิ่ง มิลเลอร์ฮีโร่หน้ากากแวนเทจแอนด์เบลเซอร์ฟิลฉันจะปกป้องกุหลาบงามดอกนี้เอง มิลเลอร์ฮีโร่ ไกด์เกรนเดอร์ ไกด์เกรนเดอร์คิด เป็นไง ชื่อขนาด Impact Mon มันก็แม่งก็ยังเป็นชื่อท่าไม้ตายได้อะ แล้วก็ต่อมาครับเป็น Mirror Hero Netman Bird Traffic Buster ชื่ออ่านยากนะ แต่ว่า มันก็ยังไม่ได้อ่านยากเท่าไหร่ Mirror Hero Cardian DN Over นี่กาโอคุงโคตรเท่เลย เป็น Mirror Hero Rampage Sonic Buster Knuckle Mirror Hero กัปตัน Answer Answer Question มันเริ่มแปลกๆละ Mirror Hero Eider Eider I Formula Mirror Effect Assemble Hero Mirror Effect Acid Guard Mirror Effect To Draw Extra Mirror Effect Finish Load Extra Mirror Effect Reject Flash Mirror Effect Shield Mirror Effect The Future แล้วก็ Flag Hero World นะครับ สวยนะ ทำไปเล่น แค่มันไม่เป็นการ์ดฟอยล์นะครับ ชอบอ่ะ รูปหัวเป็นตัว เจมโค เป็นตัวเจมโคนไว้ด้วยนะ น่ารัก แล้วก็ generic นะครับผม พรแห่งเทพสุริยัน ใบนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลย มีเคาน์เตอร์นะครับ เลือกเทคหนึ่งอย่าง มันจะมีอยู่2เทค จนจบ turn นี้พลังชีวิตเราจะไม่ได้รับ ความเสียหายจากความสามารถของการ์ดนะครับ ก็ โปรไหนไม่มีการ์ดที่มี skill นี้ก็เอาใบนี้ไปใส่ก็ได้เลย มีเทคต่อมาครับ และการ์ดบนสนามเรา1ใบ จนจบ turn นี้ การ์ดที่เลือกนั้นไม่สามารถถูกทำลาย นำออกจากสนาม นำกลับกอง แล้วก็ถอดโซ่ โซ่ของการ์ดนั้นไม่สามารถถูกถอดนะครับ หรือนำกลับเข้ากองการ์ดได้ด้วยความสามารถของการ์ดนะครับ แต่ถ้าโดนตัว เที่ยวรอบโลกอโทล่า HD ที่เด้งโซ่กลับขึ้นมือก็ร้องไห้เหมือนกันนะ แม่งดีดโซ่ขึ้นมือหมดเลยเนาะ ก็ เก็บเป็นตัวเลือกนะครับ เอาไว้ใช้ได้ ก็ว่าจะไม่อวยแล้วนะ แต่ก็มันก็เท่จริงแหละ ก็ขอปิดคลิปด้วย Dragon Force กาโอคุงแล้วกัน เท่จัด โคตรชอบ แม่งโคตรเท่ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ถ้า skill ไว้ไหนก็อ่านไม่ทันก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวพิมพ์ทิ้งไว้ให้ ก็ขอโทษที่หลังๆไม่ได้อ่าน skill ของฮีโร่วูเลยนะครับ เพราะรู้สึกว่า skill แม่งยาวมาก ตั้งแต่เจมโคนแล้วอะไรก็ไม่รู้ยาวจัด แต่ว่า รู้สึกว่าช่วงนี้ โรคระบาดมอนสเตอร์ไม้ตายนะ แม่งกลับมาอีกแล้วนะครับ คุณจะเข้าร่วมหรือต่อต้านก็แล้วแต่คุณนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าคุณได้เห็นคลิปนี้ก็แสดงว่าผมขยันลงคลิปนะครับ ไม่มีอะไรเลย โอเค ขออวยก่อน คือ บาย